Hi everyone, MinsRecipe for Life come back. เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาทำอะไรกันสนุกสนุกดีกว่า ในช่วงที่อากาศ
สาม
บรรยากาศ แล้วก็สิ่งรอบข้างไม่ค่อยเป็นใจ
หนึ่ง
แต่สิ่งที่
อะไรลูกโชว์เหรอโชว์เหรอ
ดีต่อใจคือร้องเพลง Let's sing a song. Anytime you feel down, sad or not happy. ถึงจะสิ้นวิญญาณกี่ครั้ง ฉันก็ยังรักเธอฝังใจ ถึงจะสิ้นดวงจันทร์ใช้ไหล ไม่เป็นไรเพราะยังมีเธอ ฟ้าจะมืดจะมัวช่างฟ้า ขอให้มีสายตาหวานละเมอ ถึงจะสิ้นแผ่นดินนะเออ ให้ได้เจอยิ้มเธอ ชื่นใจ ไม่ได้ชิดก็ขอเพียงได้ชม ไม่ได้สมไม่เห็นแค่อะไร ขอให้ได้รักข้างเดียวเขาไว้ ไม่เช่นนั้นใจฉันคงหลุดลอย โลกแตกแหลกลานสิบครั้ง ฉันก็ยังฝังใจรอคอย ถึงจะสิ้นวิญญาณเลื่อนลอย ก็จะคอยพบเธอชาติอื่นเอ่ยใครจะว่าเราบ้า ก็บ้าแล้วกันนะคะ ใครอยากมีความสุข อย่าฟังเสียงคนรอบข้างมาก โดยเฉพาะคนที่ไม่ได้หวังดีกับเรา แต่ให้ฟังคนที่รักและหวังดีกับเราจริงๆ อย่างเช่น ครอบครัวพี่น้องแล้วก็เพื่อนรัก ไม่ได้ชิดก็ขอเพียงได้ชม ไม่ได้สมไม่เห็นแค่อะไร ขอให้ได้รักข้างเดียวเขาไว้ ไม่เช่นนั้นใจฉันคงหลุดลอย ถึงโลกแตกแหลกลานสิบครั้ง ฉันก็ยังฝังใจรอคอย ถึงจะสิ้นวิญญาณเลื่อนลอย ก็จะคอยพบเธอชาติอื่นเอ่ย If you want to have a happiness in your life, don't care other, just do what you like. ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมคลิกไลค์แล้วก็ Subscribe แล้วก็ ring the bell ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในครั้งต่อไป Don't forget to click like if you like this video and ring the bell, then you will not miss next episode. Thank you for watching us. ขอบคุณค่ะ See you ค่ะ